สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ น้องมีทีเด็ดมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เกือบ 20 กว่ารายการนะครับ วันนี้นะฮะถ้าชอบถูกใจนะผมนะ บอกได้เลยว่าสุดแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ได้เหรียญหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ เป็นรุ่นเจ้าสัวพันล้าน วันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับโอ้โหบอกเลยว่า คู่ละ หวานหวานนะฮะคู่ละหวานหวานนะครับ บอกเลยว่าถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ พี่ต้องรีบทักมาได้เลยนะครับนะวันนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาเบามากนะครับ น้องได้มาเบาๆนะครับ ก็เลยแบ่งปันพี่น้องมาเบาครับนะไม่เป็นไรครับนะช่วงวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้พรุ่งนี้วันทำงานแล้วนะวันนี้เลยจัดนะฮะหามาให้นะครับนะตกเกือบ 20 รายการนะครับ ก็คือหวานๆกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับนะรีบปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับนะวันนี้นะก็มีนะฮะองค์ละ 200 บาทนะครับมีวันนี้มีองค์ละ 200 บาทนะครับกับองค์ละ 250 บาทนะครับบอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดนะครับบอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดห้ามพลาดกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับนะคุ้มค่ามากๆครับ วันนี้นะองค์ละ 200นะฮะจับคู่ นะครับจับคู่นะฮะ จะเหลือเพียงแค่ นะครับจับคู่นะฮะจับคู่องค์ละ200จะเหลือเพียงแค่ 350 บาทนะครับนะจะเหลือเพียงแค่350 บาทนะพี่นะครับถ้ายก2คู่ขึ้นไปนะครับนะสามารถได้ คู่ละ300นะครับถ้า2คู่ขึ้นไปนะสามารถได้คู่ละ300นะครับนะห้ามพลาดนะพี่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับชอบถูกใจรายการไหนก็ปิดเข้าได้เลยพี่นะวันนี้มีน้อยนะมีมาน้อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยครับพี่นะฮะบอกเลยว่าสวยทีเด็ดทุกองค์ได้มาชุดนี้นะฮะได้มาเมื่อบ่ายนี้เลย นะครับเดี๋ยวมาให้รับชมโรงที่1เลยครับนะว่านะฮะบอกเดี๋ยวหาว่าสวยไม่จริงฮะ นี่ฮะ โอ้โหพี่ คมคมแบบนี้เลยฮะคมคมเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะคมคมเลยนะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ นี่ฮะ สวยๆครับมาดูฮะโอ้โห ความคมนะฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อนี่ฮะ มหาชนวนนะครับด้านหลังเนี่ย ที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับ นะฮะสำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับนะเลขโค้ดเบอร์56เนื้อมหาชนวนหน้ากากอัลปาก้าซาติน นะครับเนื้อเงินชนวนหน้ากากอัลปาก้าซาตินครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะองค์นี้นะครับนะ220 บาทนะครับ220 บาทนะครับสามารถ เนี่ย220 บาทแทบทุกรายการเลยนะครับนะสามารถจับคู่ได้เหลือองค์ละ350 บาทพี่นะครับเหลือองค์ละ350 บาทถ้า2คู่ขึ้นไปนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะจะเหลือแค่คู่ละ300นะครับโอ้โหบอกเลยว่าท่วมจัดพี่นะครับลองเลือกดูนะครับสวยทุกองค์นะฮะนี่ฮะ ถ้าองค์เดียวน้องขอ220 บาทพี่ขอแค่ค่าจะส่งแค่20 บาทเองนะครับนะเหมือนจะส่งฟรีแหละพี่นะฮะความจริงค่าจะส่ง50-60อยู่แล้วครับนี่ฮะรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับนี่โอ้โหรายการที่2ก็สวยครับด้านรายการที่2ด้านหลังนะเลขขนเบอร์60นี่ครับนะและหลังเป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งหน้ากาก2กษัตริย์ครับเงินหน้าเงินทองนะครับหน้ากาก2กษัตริย์เงินทองลายเสือครับนี่ฮะเงาเงาเลยพี่นะหน้ากากเงินทองลายเสือครับนี่ฮะ นี่ฮะ นะครับนะลองเลือกคู่นะถูกใจองค์ไหนพี่นะครับคู่ละ350 บาท2คู่ไป300เองพี่นะครับเนี่ย นี่ครับรายการที่2นะครับ220 บาท ต่อมารายการที่3ครับ นี่ฮะ รายการที่3ครับเป็นเนื้อ พิเศษนี่ครับเป็นเนื้อพิเศษห่วงเชื่อมนวะนะครับ เนื้อพิเศษห่วงเชื่อมนวะติดจีวรหลวงปู่ฮะ นี่ฮะติดจีวรหลวงปู่พี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข2รองหัวหน้า นะครับหมายเลข2รองหัวหน้าครับนี่ฮะรายการที่3นะครับนี่ฮะ220 บาทนะครับจับคู่350พี่2คู่ขึ้นไปคู่ละ300โอ้โห ท่วมจัดพี่นะครับท่วมจัด ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4ครับนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข6กระดกซับนะลงยาม่วงมหาอำนาจครับเนื้อกระไหลเงินฮะ นี่ฮะรายการนี้พี่รายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนะเลขโค้ดเบอร์62ด้านหลังทำแบบเข็มกัดครับด้านหลังหลังเรียบทำแบบเข็มกัดครับสามารถเอาไปประดับเสื้อได้นะครับสามารถเอาไปประดับเสื้อได้พี่สวยๆอย่างนี้ครับเนี่ยรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินห่วงเชื่อมลงยันจีวรตอกยันตะก้อรอบเลขโค้ดเบอร์หมายเลข67โอ้โหรายการนี้ยังไม่แกะเลย นี่ฮะตัดให้เลยนะครับ นี่ฮะห่วงเชื่อมโอ้โห สวยๆเลยครับนี่ฮะรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับหมายเลข1รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณผิวลุ้งนะครับนะตะกรุดเงินทองนาคนะฮะตะกรุด3ดอกนะหมายเลข1หัวหน้าเลยนะครับหมายเลข1หัวหน้าเลยพี่โอ้โห คลาสสิกจริงๆครับ รายการนี้นะครับรายการที่7นะครับ220 บาทเท่านั้นพี่ นะครับต่อมาฮะรายการถัดไปครับรายการที่8รายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์32หน้ากากชุบน้ำทองครับนี่ หน้ากากเต็มองค์นะครับชุบน้ำทองพี่โอ้โห นี่ครับดูด้านหลังครับงานประกบเนี้ย2ชิ้นนะฮะงานประกบ2ชิ้นครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่ นะครับนี่ฮะเอาไปพี่ชาย รายการนี้รับไปครับนี่ฮะ220 บาทโอ้โหท่วมๆกันไปพี่นะรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการนี้นะโอ้โหผิวสวยๆเลยครับนะเป็นเนื้อนวะโลหะโอ้โหเลขโค้ดเบอร์24ครับนี่ฮะตอกเนื้อนวะนะฮะตอกชัดเจนฮะ นี่ฮะโอ้โหนวะ เลขโค้ดเบอร์24ครับนี่ฮะ องค์ละ220 บาทพี่หลุดมาได้ไงฮะ โอ้โห สวยจัดนี่ครับรายการนี้สวยจัดครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับนะเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาเสือโคร่งเลขโค้ดเบอร์63รวมกันได้9นี่ฮะรายการที่10นะครับนะฮะ ต่อมารายการที่11ครับรายการที่11เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับนะลงยาธงชาติเลขโค้ดเบอร์47ครับโอ้โหพญานาคอย่างสวยอย่างคมครับนะครับพญานาคอย่างสวยอย่างคมพี่รายการนี้รายการที่11นะครับนี่ฮะ220 บาทเท่านั้นนะครับนะจับคู่400นะครับจับคู่350 บาทโอ้โห350 บาทก็หวานแล้วพี่นะครับ แค่นะแต่ถ้า2องค์ขึ้นไปนะครับ2องค์ขึ้นไปก็นะคู่2คู่ขึ้นไปก็คูณ300นะครับต่อมารายการนี้เป็นสนิมเขียวครับโอ้โหเลขคนเบอร์41นะครับสนิมเขียวรายการนี้คลาสสิกจัดเลยรายการนี้คลาสสิกจัดเลยพี่นะรายการนี้รับไปพี่นะผมให้200อ่ะตรงนี้ผมให้200นะใครชอบคลาสสิกนะเอาไปพี่200 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะฮะรายการที่13นะฮะรายการที่13เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะซาตินลงยาจีวรพี่ด้านหลังเป็นจีวรหลวงปู่เต็มองค์เลยนะครับด้านหลังติดจีวรหลวงปู่เต็มองค์เลยพี่รายการนี้นะครับรายการที่13ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14เป็นเนื้ออันปาก้านะครับรายการที่14เป็นเนื้ออันปาก้านะครับจะลงยาไล่สีนะครับเลขโค้ดเบอร์41นะครับเลขโค้ดเบอร์41นะครับรายการที่นะฮะ14นะครับสวยๆเลยนะฮะ ต่อมารายการที่15ครับรายการที่15เป็นเนื้อกระไหลทองนะฮะเนื้อกระไหลทองที่สวยลงยาฟ้านะครับนะเลขโค้ดเบอร์31นะครับเลขโค้ดเบอร์31นะครับรายการนี้รายการที่15นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมาครับรายการที่16ครับนะเป็นเนื้อกระไหลทองนะโอ้โหตอกโค้ดตองเก้านะครับตอกโค้ดตองเก้าหรือเปล่าเนื้อทองทิพย์หรือเนื้อกระไหลทองใช่พี่นะครับโอ้โหน่าจะทองทิพย์กระไหลทองไม่แน่ใจนะครับเลขโค้ดเบอร์ตองเก้านะครับรายการพิเศษนะครับนี่ลงยาไล่สีราชาวดีครับรายการนี้นะครับนะ นี่ฮะรายการที่16นะครับ ต่อมาครับมาเป็นรายการพิเศษกันบ้างนะครับนะต่อมาเป็นรายการ3กษัตริย์2กษัตริย์นะฮะลงยาพิเศษอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเหลือองค์นึงเหลือองค์นึง <laughs> นี่ฮะในรายการนี้นะครับรายการที่17นะครับนะเป็นลงยาไล่สีเหมือนกันพี่นะเนื้อกระไหลทองนะครับเลขคนเบอร์14นะครับ220 บาทนะครับต่อมาครับเป็นงานพิเศษเป็นงาน 2K 3กษัตริย์นะอะไรอย่างนี้บ้างนะครับต่อไปนี้ครับองค์ละ250 บาทจับคู่400นะครับนะองค์ละ250 บาทจับคู่400นะครับย้ำว่ามีชุดนี้จะมี6องค์เท่านั้นแต่นับเลขต่อเลยนะครับนับเลขต่อเลยนะครับนะมาองค์ที่18ครับ องค์ที่18ครับรายการนี้เป็นเนื้อ3กษัตริย์ครับเงินทองนาคเลขคนเบอร์31ครับองค์ละ250 บาทเท่านั้นพี่นายกคู่400นะครับ ต่อมาครับรายการที่19รายการที่19ครับเป็นเนื้อ 2K ครับนะเป็นแบ็คอาร์เป็นเนื้อไทเทเนียมนะฮะหน้าทองครับนี่เลขค้นเบอร์39นะฮะเลขค้นเบอร์39โอ้โหไทเทเนียมลายทองพี่ยังสวยครับรายการนี้250 บาทยกคู่400ครับ ต่อมาเป็นงาน2กษัตริย์ครับนะนี่โอ้โหรายการนี้ก็สวยครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7ครับเนื้อเงินทองนะครับนะ2กษัตริย์ครับลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับรายการนี้พี่รายการที่20ครับนะ250 บาทครับ ต่อมารายการ21ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหล เนื้อชุบ3กษัตริย์หน้ากากครับเนื้อชุบหน้ากาก3กษัตริย์ด้านหลังเป็นเนื้อมหาชนวนพี่เลขคนเบอร์24รายการนี้ก็250 บาทครับนี่ฮะสวยๆเลยครับนะรายการที่21นะครับต่อมารายการ22ครับรายการ22ก็เป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับเลขคนเบอร์20นะครับพญานาคเงินทองนาคนี่ฮะเลขคนเบอร์20นะครับรายการนี้นะครับนาลงยาแดงแรงฤทธิ์ด้วยนะครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่22นะครับ ต่อมารายการ23ครับรายการสุดท้ายครับรายการ23รายการสุดท้ายเป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับเรียกว่า2กษัตริย์นะครับเลขคนเบอร์73เลขคนเบอร์73พี่รายการนี้นะครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่23นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องประมาณ23รายการหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ